Positive side, although it doesn't show,
ในด้านของบวกนะคะ เราจะไม่มีตัวที่จะเป็นบวกอะค่ะ แต่มันจะเป็นตัวเลขไปโดยตรง
the higher it is,
น้ำที่บวกสูงๆก็แย่มากเลยค่ะ
the worse it is. That means it is dead.
ก็คือน้ำที่ไม่เหมาะต่อการดื่ม
The water has no life.
ไม่มีชีวิตนะคะ น้ำไม่มีชีวิต
Now remember I said that we are supposed to be eating a lot of fresh fruits and vegetables for the antioxidant.
จำได้ไหมคะที่เราบอกว่าทุกคนเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยวัยของเราไม่เสื่อมไปเนี่ยเราต้องทานผลไม้และผักเยอะๆ
Let's see what's the antioxidant in fruits.
การชะลอวัยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยถ้าเราทานผลไม้พวกเหล่านี้นะคะ ที่มีวิตามินซีสูงๆ แต่
Less than.
วิตามินซีสูงเหล่านี้ก็คือต่อพูดถึงคนที่ดื่มน้ำชาเขียวเยอะๆ
Especially the people who are in the tea business.
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในธุรกิจน้ำชา
Most of them have got stomach cancer.
หลายคนเป็นปัญหาเรื่องของท้องหรือว่าช่องท้องมะเร็งในช่องท้อง
Because tea has got a lot of pesticide and preservative inside.
เพราะว่าน้ำชาเนี่ยมีไอ้พวกสารฆ่าเชื้อค่ะไอ้พวกยาฆ่าแมลงเยอะ
Now, the next is in food group, cod liver oil is the highest.
ในกลุ่มของอาหารนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะได้อาหารหรือต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเนี่ยเราต้องทาน cod liver oil หรือว่า
น้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลาน้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลา
But can we be drinking cod liver oil all the time, every minute, every second?
แต่เราจะดื่มน้ำมันตับปลาได้ตลอดเวลาหรือเปล่า
You'll be like a fish
แล้วก็เหมือนปลาเลยค่ะว่ายได้เลยถ้าเราดื่มตลอดเวลา
slipping around in Bangkok's road, no traffic jam.
ลื่นไปลื่นมา <laughs> ไม่ติดเลย
Okay, let's see what's the ORP in all the water.
ดูนะคะว่าเรา ORP นะคะ เราต้องการน้ำที่ดีที่สุดสำหรับเราจะต้องมีความเป็นลบนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขปกติเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำตายนะคะ
Anybody want to help me to hold the meter?
ใครจะอาสาสมัครมาช่วยยก
Thank you, Raymond. Now, the water in Bangkok. Okay, I'll just show you the ORP first.
โอเค เราจะแสดงให้เห็นนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ตัวเลขเท่าไหร่คะ
195 เออ108
188
180 something positive.
บวกนะคะ บวก
Beauty drink.
Beauty Drink เท่าไหร่คะ 245
บวกหรือลบคะ
บวกค่ะ บวก บวกนะคะ ด้านบวกนะคะ
อันนี้เท่าไหร่
สไปร์260 กว่า อาจจะเป็นความเย็นก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วมันน่าจะประมาณ 400 ค่ะ ใช่ ประมาณ 400 อันนี้ของโรงแรมนะคะ 175 ค่ะ
Tap water.
น้ำประปาก็จะอยู่ประมาณ 192 ดูคังเกนนะคะ คังเกน
Kangen water.
ติดลบทันทีนะคะ ลบ 300 กว่า
Immediately.
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้จากเครื่องเนี่ยจะติดลบทันที 600 เลยนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆลดลงมา
Now the water, the tap water in Bangkok, I find that it is not stable.
คือจริงๆแล้วน้ำในกรุงเทพเนี่ยที่น้ำจากประปาที่กรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยมีความเสถียรนะคะ
If in Malaysia,
ถ้าในประเทศมาเลเซีย
when I make a Kangen water,
ถ้าฉันทำน้ำคังเกนเมื่อไหร่
the antioxidant can stay quite good for about 3 days.
น้ำคังเกนเนี่ยจะสามารถมีค่า ORP เนี่ยถึง 3 วัน
But over here, if I make in the morning very good negative ORP,
แต่ถ้าเกิดที่กรุงเทพเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเริ่มทำเนี่ย ORP จะดีมากเลยค่ะ
in the afternoon,
ตอนเย็นหรือว่าบ่ายๆ
the number just increased to positive very fast
จะกลับมาเป็นบวกเลยค่ะ
because of the heat in Bangkok.
เพราะว่าความร้อนมากๆเลยในกรุงเทพ
So can you imagine how fast we oxidize as well?
แล้วเราลองพิจารณาดูนะคะน้ำเนี่ยยังปรับสภาพได้ขนาดนี้แล้วร่างกายของเราล่ะ
Thank you, Raymond from Hong Kong.
คุณเลมอนนะคะจากฮ่องกงค่ะ
Second property.
คุณสมบัติที่2นะคะ
This is the first time I see this drink, so I do not know what's the acid alkaline balance inside.
เป็นครั้งแรกที่เขาเคยเห็น Beauty Drink นะคะ เขาจะใช้น้ำ pH tester นะคะ เพื่อที่จะเทสลงไปว่ามีเป็นคุณสมบัติกรดหรือด่างนะคะ เราดูได้จากชาร์ตนะคะ
So tap water is always neutral.
น้ำประปาเนี่ยจะเป็นกลางเสมอ
That is because the government has to add a kind of chemical called lye
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยต้องใส่เคมีบางอย่างนะคะเรียกว่าลาย
to make the water on mild alkaline.
เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยกลายเป็นสภาพของความเป็นกลางนะคะ
To make sure that the government piping is protected.
เพื่อที่จะให้ตัวท่อต่างๆเนี่ยไม่เสื่อมไปค่ะหรือ ว่าบล็อก
But they are not protecting our pipe here.
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำก๊อกอันเนี้ยไม่ได้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหรือว่าป้องกันร่างกายเราเลย
So what happened when our body is below 7.4 pH, our blood?
เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยเริ่ม below หรือว่าต่ำกว่าค่าของ เลือด
Oh yeah, blood pH.
เกิดอะไรขึ้นถ้าเลือดของเราเนี่ยเป็นสภาพของ pH ต่ำอะค่ะ
From pollution,
จาก
air pollution,
อากาศต่างๆนะคะ
from eating a lot of processed food.
หรือว่าจากการทานอาหารร่างกายของเราเนี่ยทานอาหารเข้าไปที่ผ่านกระบวนการทำอย่างนู้นอย่างนี้เยอะเลยค่ะ
All the processed food are acid.
อาหารที่เราผ่านกระบวนการทำเนี่ยเป็นกรดแทบทั้งนั้น
All the fast food are acid.
อาหารที่เราจานด่วนๆทั้งหลายเนี่ยค่ะเป็นกรดแทบทั้งนั้นเลย
And stress.
แล้วก็อาหารเหล่านั้นเนี่ยเครียดมากเลยหลังจากทานแล้ว
Living in Bangkok, <sighs> the traffic jam every day is causing everybody's blood to drop pH.
การจะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะคะเรื่องของ รถติดอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ย ทำให้เลือดของทุกคนเนี่ยเครียดแล้วก็ มีปัญหาเลือดต่ำลงอะค่ะ pH ต่ำลง
Plus drinking water that are acidic.
บวกกับการดื่มน้ำต่างๆเหล่านี้ค่ะที่เราชอบกันนะคะ
So your body is fighting very hard.
ร่างกายเราต้องทำงานหนักมากเลย
Okay, let's see if your body in an acidic pH.
เราลองดูนะคะว่าถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายของเราเจ็บปวดหรือเจ็บป่วยหรือเปล่านะคะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเรามีน้ำคังเกนนะคะ
The fastest way to alkalize your blood back to 7.4.
ก็คือจะเป็นทางที่เร็วที่สุดเลยที่เราจะสามารถกลับปรับสภาพเลือดของเราเนี่ยให้กลับมาเป็นอัลคาไลน์
Drinking alkaline water, fastest, no need to chew, no digestion.
ไม่ต้องไปทานอาหารเลยนะคะก็คือแค่ดื่มน้ำอย่างเดียว
This is water in this hotel.
แล้วก็น้ำจากโรงแรมนะคะหรือว่าแม้แต่เราไม่มีน้ำจริงๆเนี่ยทานน้ำประปา
Tap water.
ก็จะเปลี่ยนได้นะคะ
And this is beauty drink.
แล้วเราลองดูว่าถ้าเราใส่เข้าไปใน Beauty Drink นะคะ เราก็ทานให้มากขึ้น
Oops, oops. 7 Up. Wow.
เกิดอะไรขึ้น
What happened if we just take a sip of a carbonated drink?
แล้วเกิดอะไรขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเราทานน้ำคังเกนไปแล้วเนี่ยปรับสภาพกลับมาแล้วให้เป็นสภาพของความเป็นด่างแต่เรายังอยากไปดื่ม พวกโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
So when you are thirsty,
ตอนที่เราหิวน้ำเนี่ย
remember when you are thirsty,
จำได้ไหมเวลาที่เราหิวน้ำ
it is a sign of dehydration.
นั่นน่ะเป็นการแสดงออกว่าร่างกายของเรากำลังขาดน้ำ
But we reach out for the coldest
แต่
7 Up, Coca-Cola,
เราวิ่งไปหา 7 Up หรือว่าโคคาโคล่าเลย
plus a lot of ice cubes.
แล้วก็น้ำแข็งเยอะๆ
Just taking a sip of this.
เอาแค่แบบ แค่นิดเดียวนะคะค่อยๆดื่มไปนิดเดียว
And remember, this is diluted already.
จำได้ไหมคะว่าอันนี้เราผสมน้ำเข้าไปแล้ว แม้แต่น้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็คือผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เจือจางแล้วเนี่ยเราดื่มไปแค่จิบเดียวเองอะค่ะ
Now, a lot of people ask me whether it is, if the body is too alkaline, is it good?
หลายๆคนถามว่าแล้วถ้าเกิดร่างกายเราเนี่ยเป็นด่างมากหรือเป็นอัลคาไลน์มากจะทำยังไงดีไหม
When you drink too much Kangen water, is it good for you?
แล้วถ้าเราดื่มน้ำคังเกนเยอะๆเนี่ยดีต่อสภาพร่างกายของเราหรือเปล่า
Let me show you how fast your body become acidic.
ฉันจะแสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยจะกลายสภาพเป็นกรดได้เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ
This is tap water.
อันนี้เป็นน้ำจากน้ำประปานะคะ ท่อประปา
Tap water is neutral 7.
น้ำประปาเนี่ยจะเป็นค่ากลางเสมอ
And I add a bit of a Kangen water to make it at about 7.4, which is our blood pH.
แล้วเขาก็จะใส่น้ำคังเกนเข้าไปเพื่อที่ให้ทำให้เหมือนกับร่างกายของเราก็คือ 7.4
Raymond, I need your help.
เลมอน
Just blow into the water.
ช่วย ลองให้คุณเลมอนดูนะคะ เป่าน้ำว่าร่างกายของเราเนี่ยแป๊บเดียวเองอะค่ะว่ามันจากร่างกายของเราที่เป็นอัลคาไลน์หรือว่าด่างหรือว่าอยู่แล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ เราหายใจเข้าไป เรากินอาหารเข้าไป เปลี่ยนสภาพทันทีค่ะ
I think that's sufficient.
โอเคขอบคุณ
Thank you so much. <laughs> Thank you so much for your carbon dioxide.
ขอบคุณมากเลยสำหรับคาร์บอน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะไร
So you see how fast we are being oxidized and acidified.
ก็คือมันเร็วขนาดไหนเนี่ยที่ร่างกายของเราเนี่ยจะเสื่อมสภาพลง
We have no time to eat any kind of fruits and vegetables.
เราไม่มีเวลาที่จะไปกินผักและผลไม้แล้วอะ
We just grow old so fast.
เพราะว่าเราแก่เร็วมากเลย
So we drink Kangen water, very easy.
เราก็แค่ดื่มน้ำคังเกนแค่นั้นเองเนี่ยร่างกายเราก็จะกลับมาเป็นสภาพปกติได้ง่ายๆนะคะ